ก็สวัสดีพาทุกคนนะครับมาชมขบวนรถเร็วที่หนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางเด่นชัยนะครับวันนี้เราจาก ALSTHOM ครับสี่หนึ่งห้าสี่ทางขบวนนะครับ กำลังออกจากสถานีอยุธยานะครับ ขอบคุณ น้าช่างเครื่องนะครับที่ทักทายนะครับไปแล้วครับ
ภาวะการ เราทำจาก
ลั่นนะครับขอให้ทุกท่านครับเดินทางปลอดภัยถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพครับขบวนรถเร็วที่หนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ